กราบสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโลกสีขาว รายการดีๆที่จะนำธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาฝากท่านผู้ฟังทางบ้านเช่นเคยนะคะ วันนี้ดิฉันกาญจนาตันสุวรรณรัตน์จากศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมา และโรงเรียนตะวันชัยวิทยา ตำบลธงชัยเหนือ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังที่เคารพรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันคืนล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ วันเวลาและสายน้ำไม่เคยรอใครนะคะ บอกว่าสายน้ำไม่คอยท่าเวลาไม่คอยใครนะคะ เวลาและวารีไม่ยินดีจะคอยจะคอยใครนะคะ ความจริงแล้วก็ไม่มีใครคอยใครได้เลยในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ ทุกๆลมหายใจเราอยู่ได้ด้วยตัวของเราเอง ด้วยร่างกายของเรา ด้วยชีวิตด้วยร่างกายที่เราได้รับมาจากพ่อแม่ของเรานะคะ และเราเองก็มีใจหรือว่าวิญญาณก็คือหรือกายละเอียดที่เราออกแบบชีวิตของเราไว้นะคะทำให้เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะมีพ่อแม่คนไหนเป็นพ่อแม่ของเรานะคะ จริงๆแล้วชีวิตของเรานี้ออกแบบได้นะคะ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินชีวิตนี้เลือกไม่ได้นะคะ แต่เราเลือกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในปัจจุบันหรือในอนาคตนะคะ อย่างเช่นถ้าเราต้องการที่จะมีวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรนะคะ เราก็ต้องทำวันนี้ปัจจุบันวันนี้ให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยนะคะ ต้องการสิ่งใดนะคะ เราก็ต้องศึกษาเรียนรู้นะคะว่าเหมือนเอ่อก็ต้องย้อนไปถึงภาษิตไทยนะคะว่าหว่านพืชเช่นไรก็ได้ผลเช่นนั้นนะคะ อย่างช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลแห่งการเพาะปลูกนะคะ หลายๆครอบครัวนะคะ หลายๆชุมชนที่เป็นเกษตรกรตัวจริง แล้วก็อาจจะเป็นเกษตรกรสมัครเล่นนะคะ อยากจะปลูกพืชปลูกผักปลูกผลไม้นะคะ ก็พอมีฝนโปรยปลายสายพิรุณลงมานะคะ แล้วเราก็จะมีพื้นแผ่นดินอันชุ่มฉ่ำ และที่สำคัญก็คือมีพระอาทิตย์ที่ฉายแสงทุกๆเช้ามาให้กับเรานะคะ เพื่อให้อุณหภูมิเหมาะสมนะคะ อากาศภูมิอากาศที่เราจะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขโดยที่ไม่ลำบากนะคะค่ะ รับเป็นโชคดีของเรานะคะ ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะคะ และได้พบพระพุทธศาสนาและได้อยู่ใต้ร่มบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ เนื่องจากว่าพระมหากษัตริย์ในประเทศไทยนะคะ ก็คือผู้ที่ได้ ปกครองแผ่นดินโดยธรรมมาโดยตลอดโดยธรรมนี่ก็คือธรรมะธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะทุกยุคทุกสมัยนะคะจากประวัติศาสตร์ของชาติไทยนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของรัตนโกสินทร์อ่าแล้วถ้าเราย้อนกลับไปนิดนึงนะคะสองร้อยกว่าปีก็จะเป็นช่วงของธนบุรีนะคะย้อนกลับไปอีกสิบห้าปีนะคะสิบห้าปีหลังจากที่เป็นธนบุรีนะคะก็เป็นกรุงศรีอยุธยานะคะแล้วก็สี่ร้อยสิบเจ็ดปีย้อนกลับขึ้นไปอีกก็เป็นสุโขทัยนะคะเราก็ล้วนแต่มี ประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็หลักฐานทางโบราณคดีได้ เป็นประจักษ์พยานนะคะว่าพระพุทธศาสนานั้นได้มาอยู่บนพื้นแผ่นดินไทยก่อนหน้านั้นด้วยนะคะตั้งแต่สมัยทวารวดีนะคะ เราก็จะเห็นว่าพระพุทธศาสนาเนี่ย จากประเทศอินเดียนะคะซึ่งเป็นแผ่นดินแม่นะคะแล้วก็ขยายไปที่ศรีลังกานะคะแล้วก็มาถึงแผ่นดินไทยของเรานะคะ ก็มาได้ทั้งทางน้ำนะคะทางน้ำก็คือมาทางเรือนะคะมาทางเรือ มีเรือเป็นพาหนะนะคะก็จะมาทาง ทะเลกันเป็นส่วนใหญ่ทะเลมหาสมุทรนะคะทางมหาสมุทรอินเดียค่ะแล้วก็มาทางบกเดินเท้านะคะก็จะมี ทาง พม่าหรือเมียนมาในปัจจุบันนะคะซึ่งก็จากอินเดียก็ผ่านมานะคะก็มาที่เมียนมาเมียนมาก็มาถึงดินแดนสุวรรณภูมิของไทยเรานี่เองนะคะแหลมทองของไทยเรานะคะก็เราก็จะมีเพื่อนบ้านในสุวรรณภูมิของเราแผ่นดินทองของเรานะคะที่ได้รับวัฒนธรรมชาวพุทธแล้วก็นำพระพุทธศาสนาเนี่ยเข้ามาเป็นวัฒนธรรมหล่อหลอมการดำรงชีวิตนะคะลักษณะคล้ายคลึงกันนะคะอย่างเช่นลาวนะคะลาวแล้วก็กัมพูชานะคะแล้วพอเรานึกถึงว่าไทยลาวกัมพูชานะคะแล้วก็เมียนมานะคะที่อยู่รอบเราในบริเวณตรงนี้นะคะก็จะมีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกันนะคะก็คือความเป็นพุทธศาสนิกชนนะคะและเมื่อมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะเป็นพระบรมครูองค์เดียวกันนะคะการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนานะคะจากพระไตรปิฎกนะคะที่สาย เถรวาทเถรวาทะนะคะก็จะมีการ เถรวาทะก็คือจากการคำพูดการบอกเล่า การบอกกล่าวสืบทอดต่อกันมานะคะเป็นมุขปาฐะนะคะพอท่องจำนะคะพูดง่ายๆเป็นภาษาเราก็คือว่าท่องจำหรือทรงจำนะคะต้องใช้คำว่าทรงจำทรงจำพระไตรปิฎกได้ทั้งเล่มเลยทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นะคะซึ่งในประเทศเมียนมาเองก็จะมีการสนับสนุนในเรื่องนี้นะคะในประเทศเมียนมาเนี่ยถ้ามีพระภิกษุนะคะแล้วก็ทรงจำพระไตรปิฎกได้เนี่ยก็จะมีสิทธิพิเศษใดหลายๆเรื่องราวเลยทีเดียวนะคะก็คล้ายๆกับประเทศไทยเรานะคะแต่ว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะ ให้ความสำคัญตั้งแต่การที่ พระภิกษุที่ได้เรียนบาลีนะคะแล้วก็สอบได้ปริญญาธรรมประโยคต่างๆนะคะจนถึงประโยคเก้านะคะพอถึงสุดท้ายก็คือการยกย่องเชิดชูเกียรติอย่างสูงสุดนะคะสำหรับผู้ที่เรียนบาลีแล้วสอบได้ปริญญาธรรมประโยคเก้านะคะหรือเก้าประโยคนี่แหละนะคะซึ่งเมื่อก่อนนี้ก็จะมีการที่จะต้องไปสอบที่สนามหลวงนะคะก็คือในพื้นที่รวมพื้นที่กลางนะคะไม่ได้บอกว่าจะต้องไปสอบที่ท้องสนามหลวงที่อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะก็คือเป็นสนามของหลวงเป็นสนามสอบกลางที่ทุกคนในประเทศไทยเราค่ะก็จะต้องไปรวมกันที่นั่นนะคะแล้วก็การสอบเนี่ยก็มีคณะกรรมการมีแม้กระทั่งพระเจ้าแผ่นดินนะคะที่จะไปเป็นประจักษ์พยานนะคะมีสมเด็จพระสังฆราชในแต่ละช่วงยุคสมัยนะคะดังนั้นการที่มีพระภิกษุสงฆ์เนี่ยที่ได้ ปริญญาธรรมประโยคเก้านะคะก็จะได้รับการยกย่อง การเคารพจริงๆแล้วก็ควรควรค่าเป็นอัญมณีที่สูงค่ายิ่งเลยในวงการ พระบาลีนะคะเพราะว่าภาษาบาลีก็เป็นภาษาที่เรียนเพื่อที่จะได้ศึกษาเรียนรู้พระไตรปิฎกในหลักธรรมคำสอนต่างๆนะคะได้ตรงโดยที่ไม่ต้องแปลนะคะอย่างเช่นเราเองหลายๆท่านอาจจะเคยศึกษาพระไตรปิฎกฉบับประชาชนนะคะดิฉันก็เคยลองเปิดอ่านดูนะคะหรือไม่ก็พระไตรปิฎกที่เป็นภาษาไทยนะคะมีทั้งของมหามกุฏนะคะมหามกุฏแล้วก็มีทั้งมหาจุฬามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะคะมหามกุฏก็ก็เป็นลักษณะเดียวกันแต่ว่าก็เป็นของธรรมยุติกานิกายนะคะส่วนว่าทาง ของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนี่ยก็จะเป็นของ มหานิกายนะคะซึ่งลักษณะของการ เรียบเรียงนะคะหรือว่าจะใช้คำว่ารจนาการเรียบเรียงเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันบ้าง ตามความ จะใช้คำว่าอะไรดีความจริงๆแล้วก็มีความแตกฉานด้วยกันทั้งคู่นะคะแต่ก็จะเป็นเรื่องของมุมมองแง่คิดมุมมองทัศนคติหรือลักษณะของการวิเคราะห์ตาม เรื่องราวของครูบาอาจารย์ที่ได้รับการสืบทอดกันมานะคะเราก็จะเห็นว่าการอ่าน พระไตรปิฎกที่เป็นภาษาไทยนะคะก็จะใช้ภาษาภาษาพระนะคะหลายท่านก็อาจจะบอกว่าอยากจะเข้าใจภาษาแม่นะคะหรือหลายท่านบอกว่า เรียนอ่านหนังสือภาษาอังกฤษนะคะอ่านนิยายหรืออ่านพ็อกเก็ตบุ๊กหรือว่าจะอ่าน เทคก็คือเรื่องของวิชาการที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยอาจจะบอกว่าเข้าใจเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนไม่ไม่กระต่างก็ไปศึกษาต้นฉบับเลยก็ไปศึกษาภาษาอังกฤษเนี้ยค่ะก็จะมีหลายหลายท่านนะคะที่มีความประสงค์บอกว่า อ่านภาษาไทยแล้วยังเข้าใจไม่แจ่มแจ้งนะคะก็ไปศึกษาภาษาบาลีนะคะแล้วศึกษาแล้วเข้าใจแล้วนะคะแจ่มชัดแล้วก็ มีการวัดนะคะวัดความรู้กันนะคะก็ปีการสอบนะก็มีการสอบกันทุกปีนะคะก็มีปริญญาไปตั้งแต่ปริญญาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็เก้านะคะปริญญาธรรมประโยคเก้านี้เป็นสุดยอดแห่ง ผู้ทรง คุณวุฒิคุณธรรมนะคะก็คือทรงภูมิรู้ภูมิธรรมนะคะเป็นบัณฑิตในเรื่องของภาษาบาลีนะคะดังนั้นการที่ มีพระภิกษุนะคะจริงๆแล้วปัจจุบันนี้ก็เปิดโอกาสให้อุบาสกอุบาสิกาได้ศึกษาภาษาบาลีนี้ด้วยก็จะเรียกว่าบาลีศึกษานะคะซึ่งบาลีศึกษานี้ก็จะมี ฆราวาสนะคะไม่ว่าจะเป็นอุบาสกหรือว่าอุบาสิกานะคะก็ตอบธรรมะ ศึกษาเก้าได้นะคะอันนี้ก็หมายความว่าเป็นโอกาสของการศึกษาได้โดยที่ไม่ได้ที่จะต้องเข้าไปอุปสมบทนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะที่เป็นที่น่าภาคภูมิใจและเป็นเกียรติยศอย่างยิ่งสำหรับชีวิตก็คือการที่ได้ไปเรียนทำประโยคเก้านะคะตั้งแต่เป็นสามเณรนะคะถ้าเผื่อว่ามีสามเณรนี้ที่ได้ตั้งใจศึกษาเรียนรู้นะคะตั้งแต่สมัยเป็นสามเณรนะคะสามเณรก็คือ กุลบุตรนะคะผู้ชายที่มีอายุตั้งแต่เจ็ดขวบขึ้นไปนะคะส่วนใหญ่ก็จะเจ็ดขวบขึ้นไปเพราะว่าจะได้ดูแลตัวเองได้แล้วก็อ่านหนังสือ ศึกษาเรียนรู้นะคะสวดมนต์หรือว่าดูแลกิจวัตรประจำวันของตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องมีผู้ใหญ่ช่วยดูแลใช่ไหมคะก็ศึกษาไปจนกระทั่งจนถึงอายุยี่สิบปีบริบูรณ์ก็จะได้รับการบรรอุปสมบทนะคะสามเณรนี้เราก็เรียกว่าบรรพชาแล้วก็รักษาศีลสิบข้อใช่ไหมคะพออายุยี่สิบปีบริบูรณ์ก็จะได้เข้าพิธีอุปสมบทนะคะแล้วก็จะได้รักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะคะค่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจหรือจริงๆแล้ว ก็เป็นเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งนะคะของลูกผู้ชายนะคะลูกผู้ชายที่เป็น กุลบุตรที่มีความเป็นลูกพระพุทธเจ้านะคะก็คือมีธาตุธรรมมาตั้งแต่เด็กคือชอบชอบที่จะศึกษาเรียนรู้เรื่องของธรรมะชอบเข้าใกล้พระภิกษุนะคะชอบทำบุญนะก็มองเห็นว่า เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่มีแก่นสารจริงๆแล้วก็คือต้องได้รับการสนับสนุนจากบิดามารดาแล้วก็คณะญาตินะคะเพราะว่าการที่จะบรรพชาเป็นสามเณรก็ต้องได้รับอนุญาตจากบิดามารดานะคะแต่แล้วก็ได้เข้าไปบวชนะคะไปบรรพชาเป็นสามเณรเนี่ยแล้วก็ต้องไปอยู่ในข้อวัดปฏิบัติอย่างแล้วก็ต้องมีศีลกำกับสิบประการสิบข้อนะคะแล้วก็ยังมีข้อวัดปฏิบัติอื่นๆอีกนะคะอย่างเช่นการแต่งกายนะคะเสขิยวัตรนะการลุกนั่งกราบไหว้การเดิน การพูดนะคะการที่จะ ทำให้มีเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธานะคะก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนกันนะคะแต่ก็มีกุลบุตรไม่น้อยนะคะเด็กๆที่ได้มีบุญแล้วก็เข้าไปบรรพชาเป็นสามเณรนะคะแล้วก็ได้ศึกษาเรียนรู้นะคะจนกระทั่งเรียนภาษาบาลีนะคะก็จะมีการเรียนบาลีบางบางรูปนะคะสามเณรก็จะเรียนปริยัติสามัญไปด้วยนะคะถ้ามีความสามารถก็คือเรียนทางด้านธรรมดาสามัญวิชาสามัญเนี่ยนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเรียนทางด้านบาลีนะคะโรงเรียนบาลีก็จะ ต้องมีการเรียนแล้วก็มีการสอบวัดผลเป็นลำดับชั้นไปนะคะก็ถ้าสมมติว่าสอบไปแล้วนะคะได้ถึงประโยคเก้านะคะก่อนก่อนที่จะอายุยี่สิบปีบริบูรณ์นะคะก็จะได้ เป็นนาคหลวงนะคะซึ่งนาคหลวงนี้เป็นเกียรติยศอันสูงสุดของความที่ การที่จะได้อุปสมบทเนื่องจากว่าผู้ที่จะได้เป็นนาคหลวงแล้วอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์นะคะหรือว่าอยู่ในพระอุปถัมภ์ของพระมหากษัตริย์เนี่ยก็คือจะต้องเป็นสามเณรแล้วก็สอบได้ปริญญาธรรมประโยคเก้านะคะก็จะได้เป็นนาคหลวงแล้วก็ได้ไปบวชที่พระอุโบสถของ เข้าพิธีอุปสมบทนะคะที่ วัดพระศรีรัตนศาสดารามกรุงเทพมหานครนะคะหรือก็คือวัดพระแก้วนะคะโดยที่ก็จะเป็น พิธีกรรมที่สำคัญยิ่งเลยนะคะเพราะว่าที่วัดพระแก้วเนี่ยก็เป็นวัดที่ไม่มีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษานะคะเป็นวัดที่อยู่ประจำในพระบรมมหาราชวังก็จะเป็นส่วนของการปฏิบัติพิธีกรรมพิธีการในของในส่วนของพระมหากษัตริย์นะคะดังนั้นนะคะกิจวัตรกิจกรรมนี้ที่ได้รับเกียรติยศอย่างยิ่งจากการที่ได้เป็นนาคหลวงเพราะว่า สอบได้ปทเก้าตั้งแต่เป็นสามเณรนะคะจึงเป็นสิ่งที่นำความปลื้มปิติมาให้กับตัว สามเณรเองนะคะรวมทั้งบิดามารดานะคะแล้วก็มีญาตินะคะมี ผู้ที่สนับสนุนนะคะแล้วก็รวมทั้งพระอาจารย์นะคะเพราะว่าไม่มีสามเณรรูปไหนหรือใครที่เรียนรู้แล้วโดยไม่มีครูบาอาจารย์ใช่ไหมคะนี่ก็เป็นหัวใจ ยิ่งใหญ่นะคะของการที่ได้อุทิศตนนะคะสละ สละความสะดวกสบายทางโลกนะคะได้ไปบรรพชาเป็นสามเณรแล้วก็ตั้งใจศึกษาเรียนรู้จนกระทั่งแตกฉานในเรื่องของภาษาบาลีนะคะอันนี้ก็คือ รางวัลที่มีค่ายิ่งนะคะก็ถ้าบอกว่าเปรียบเทียบทางโลกนะคะก็เหมือนกับ ปริญญาตรีแล้วก็ต้องเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองอย่างนี้นะคะคือแบบไม่ไม่ใช่แค่จบปริญญาตรีธรรมดานะคะนี่คือสิ่งที่นำเรียนว่าในช่วงเวลานี้นะคะเป็นช่วงของโอกาสการที่ ใกล้จะเข้าพรรษาแล้วนะคะท่านใดที่มีกุลบุตรเล็กๆนะคะอยู่ในความดูแลนะคะจะเป็น เด็กผู้ชายนะคะที่มีอายุเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะแล้วตั้งใจศึกษาอยากจะเรียนรู้เรื่องหลักธรรมหรือว่ามีโอกาสในการที่จะ พ่อแม่นะคะสนับสนุนนะคะก็เชิญไป ร่วมกันในการที่จะบรรพชาเป็นสามเณรเพื่อที่จะได้ศึกษาเรียนรู้หลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะแล้วก็นำเรียนถึงว่าเส้นทางแห่ง ความก้าวหน้าก็คือการ เดินทางไปสู่การที่จะได้เป็นสามเณรนาคหลวงถ้าได้ เปรียญธรรมประโยคเก้าก่อนอายุ ยี่สิบ ปีนะคะแล้วถ้าสมมุติว่ามีกุลบุตรที่อายุเกินยี่สิบ ปีหรือ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะในช่วงเวลานี้นะคะแล้วมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนานะคะอยากจะให้โอกาสตัวเองในการที่จะไปศึกษาหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะตอนนี้ก็ใกล้จะถึงช่วงเข้าพรรษานะคะปลายเดือนนี้นะคะเหลือเวลาอีกประมาณครึ่งเดือนเท่านั้นเองนะคะก็จะถึง เทศกาลหรือวันสำคัญที่สำคัญวันที่สำคัญของเราก็คือวันอาสาฬหบูชาแล้วก็วันเข้าพรรษานะคะ พอนึกถึงเข้าพรรษาเนาะเราชาวโคราชเราก็จะนึกถึงแห่เทียนใช่ไหมคะแห่เทียนเทียนพรรษากัน แห่เทียนของคนโคราชเป็นกิจวัตรกิจกรรมที่เราชาวโคราชภาคภูมิใจนะคะดิฉันเองในฐานะที่เป็นคนโคราช แท้ๆนะคะคนโคราชต้องบอกแท้ๆนะคะคนโคราชแท้ๆที่ตั้งแต่เด็กเลยนะคะจำไม่ได้แล้วว่ากี่ขวบไม่น่าจะถึงเจ็ดขวบด้วยซ้ำไปนะคะก็ พ่อแม่นะคะก็จูงไปนะจูงจูงพี่อุ้มน้องนะคะไปในเมืองเพื่อไปดูแห่เทียนนะคะเราก็ได้เห็นเทียนแต่ละวัดที่ประณีตงดงามนะคะเป็นสิ่งยืนยันหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของพุทธศาสนิกชนของชาวโคราชนะคะเพราะถ้าเราเทียบกันเรื่องมูลค่า มูลค่าที่ลงไปกับสิ่งที่ทำลงทุนลงแรงก็เทียบกันไม่ได้ในเรื่องของเงินตราแต่เป็นมูลค่าทางจิตใจเป็นมูลค่าที่เราได้แสดงความกตัญญูต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อบรรพบุรุษของเรานะคะที่ได้รักษาพระพุทธศาสนาไว้ให้เราและเราก็ถวายเป็นพุทธบูชานะคะแห่เทียนเนี่ยเทียนพรรษาต้นใหญ่ใหญ่ปัจจุบันนี้นะคะปี ก่อนนู้นนะคะปีที่แล้วเราก็ไม่มีกิจกรรมนี้เหมือนกันเพราะว่าเราถูก โรครุมนะคะโรครุมเร้าค่ะก็เหมือนกับปีนี้นะคะก็อยากจะย้อนถึงบรรยากาศนะคะว่าทำให้เรานั้นได้อนุโมทนาบุญนะคะจริงๆแล้วที่เราไปยืนชื่นชมยินดีน่ะก็คือเราไปอนุโมทนาบุญนะคะเพราะว่ากว่าที่เขาจะทำได้นะคะเทียนเนี่ยโอ้โหกว่าจะหล่อเป็นบล็อกเป็นแผ่นแล้วก็เอามาติดเอามาแต่งเอามาแกะโหกว่าจะได้เป็นต้นเทียนต้นใหญ่แล้วก็มีการประดิษฐ์เป็นลักษณะรูปทรงต่างๆมากมายนะคะในสมัยเมื่อก่อนนี้ก็ลำพังเพียงต้นเทียนหนึ่งต้นแล้วก็มีการประดับตกแต่งตาม ความสามารถหรือว่าลักษณะของ สิ่งที่ เอื้อต่อการเคลื่อนย้ายนะคะเพราะว่าการแห่เนี่ยมันคือการเคลื่อนที่นะคะเคลื่อนที่ไปแล้วก็ไปในระยะทางที่เป็นกิโลเมตรเลยนะคะไม่ใช่แบบว่าเดินแห่กันไปแค่ร้อยเมตรนะคะก็เดินเป็นกิโลแห่กันรอบเมืองเลยนะคะแล้วก็เทียนบางต้นนะคะก็มาจากต่างอำเภอนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องออกแบบให้เหมาะสำหรับการเคลื่อนย้ายเคลื่อนที่ได้นะคะ ในสมัยอดีตเมื่อประมาณห้าสิบปีมาแล้วเนี่ยรถที่ใช้ในการสัญจรก็จะเป็นรถขนาดเล็กเพราะว่าถนนหนทางเราก็ยังเป็นถนนขนาดเล็กด้วยนะคะแล้วจริงๆก็คือยานพาหนะที่มีก็ไม่ใหญ่มากนะคะการขนส่งเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ขนส่งวัสดุสิ่งของอะไรที่มีขนาดใหญ่มากนะคะยกเว้นขนซุงนะคะอันนั้นก็คนละส่วนกันนะคะก็สิบล้ออย่างเงี้ยค่ะแต่เมื่อเรานึกถึงการออกแบบนะคะที่ มีรถเทียนนะคะก็ก็อาจจะมีรถรถปิกอัพสี่ล้อรถหกล้อนะคะที่เป็นรถขนาดใหญ่หน่อยใช่ไหมคะแต่ปัจจุบันนี้นะคะเนื่องจากว่าถนนก็กว้างขึ้นนะคะรถก็มีขนาดยาวนะคะทั้งกว้างแล้วก็ยาวด้วยนะคะพวก รถบรรทุกทั้งหลายเนี่ยเพื่อที่จะเอาไว้สำหรับการขนวัสดุสิ่งของที่มีขนาดใหญ่แล้วก็อาจจะมีขนาดเล็กแต่ก็ขนได้เป็นปริมาณมากๆไปทีเดียวก็เป็นการประหยัดพลังงานนะคะอาจจะเป็นรถที่เขาขนคอนเทนเนอร์อย่างเงี้ยค่ะก็คือ วัสดุอุปกรณ์คือชิ้นใหญ่ๆอะค่ะสิบล้อเดี๋ยวนี้ก็เป็นยี่สิบเอ็ดล้อก็จะมีล้อมากขึ้นแล้วก็มีความยาวมากขึ้นนะคะดังนั้นเราก็จะเห็นว่าโอ้แห่เทียนโคราชนี่ ไม่ธรรมดาเลยนะคะอย่างอย่างเช่นที่มาจากโชคชัยนะคะโชคชัย กระโทกบ้านเรานะคะก็เป็นผู้ที่มีศิลปะในการ แกะสลักแล้วก็หล่อแล้วก็ออกแบบได้งดงามมากนะคะหรือไม่ก็อย่างพี่ไม้นะคะแล้วก็ในตัวเมืองเองนะคะสีคิ้วสูงเนินนะคะหลายๆอำเภอในเมืองโคราชก็ยังมีวัฒนธรรมประเพณีตรงนี้สืบทอดต่อกันมาเกินกว่าหกสิบปีนะคะก็มีถูกสกัดดาวรุ่งก็คือโควิดถูกถูกโควิดสกัดก็เลยไม่สามารถที่จะ รวมคนได้ทำไม่ได้นะคะก็เลยต้องมีการพักเรื่องนี้กันนะคะแต่ความจริงแล้ว สิ่งที่เราได้ทำนะคะก็คือถวายเป็นพุทธบูชานะคะสิ่งใดที่เราได้ทำด้วยความเคารพด้วยความศรัทธาเลื่อมใสที่จะถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระบรมครูนะคะก็ทำให้เราได้อานิสงส์หรือได้บุญมากนะคะการที่เราบูชาด้วยวัตถุสิ่งของที่เรียกว่าอามิสบูชาก็ได้บุญนะคะแต่ในขณะจริงๆแล้วในขณะที่เราทำค่ะใจเราก็เป็นสมาธิใจเราก็นิ่งนะคะถ้าเราไม่มีสมาธิเราคงแกะแล้วไม่ไม่เข้ารูปทรงที่เราได้ออกแบบเอาไว้นะคะหรือไม่ถ้าเราทำบล็อกแกะเทบล็อกรอเทแกะออกจากบล็อกแล้วถ้าเราไม่เป็นสมาธินะคะแต่ละดอกแต่ละดวงก็คงจะแตกกระแตกกระจายกันนะคะเราก็มีสมาธิแน่วแน่ในการที่จะทำงานของเราเนี่ยให้สำเร็จสวยงามด้วยนะคะ ที่เราตั้งใจทำนั้นเพื่อให้ความงดงามมากที่สุดเท่าที่เราสามารถจะกระทำได้ในช่วงเวลา ที่เรา วางแผนไว้นะคะเพราะว่าทำไว้ล่วงหน้ายาวๆก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าคุณสมบัติของเทียนขี้ผึ้งในเวลา เวลาที่โดนแดดร้อนมากๆก็จะหลอมใช่ไหมคะก็จะละลายนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีวิธีการที่จะทำยังไงให้ เทียนนั้นนะดำรงคงอยู่นะคะแล้วก็คงรูปที่สวยงามได้ด้วยนะคะแล้วเรื่องของการออกแบบนะคะก็จะมีการนำพุทธประวัตินะคะหรือว่าอย่างเช่นในสมัยก่อนการก่อนนี้ในสมัยรัชกาลที่เก้าก็จะมีเรื่องของพระราชกรณียกิจเข้ามานะคะนอกจากว่าจะสืบทอดพระพุทธศาสนาแล้วก็ยังเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ไปในเวลาเดียวกันด้วยนะคะก็จะทำให้เราเห็นนะคะว่าประเทศชาติของเรานะคะคนไทยเนี่ยก็จะต้องมีชาติศาสนาแล้วก็พระมหากษัตริย์ไป เป็นเสาหลักนะคะถ้าเผื่อว่าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะก็จะไม่มีความเป็นชาติเกิดขึ้นได้นะคะถ้าเราไม่มีพระมหากษัตริย์ที่ มีทศพิธราชธรรมนะคะเป็นองค์เอกอัครศาสนุปถัมภกไม่อุปถัมภกย่อยกพระพุทธศาสนาศาสนาพุทธก็คงจะไม่เจริญรุ่งเรืองสืบทอดมาได้จนถึงปัจจุบันนี้นะคะและถ้าเราไม่มี พระพุทธศาสนาก็คือพระภิกษุสงฆ์ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญเป็นผู้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาเนี่ยที่เป็นพระสุปฏิปันโนเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะได้นำญาติโยมในการศาสนกิจทั้งหลายทั้งปวงนะคะไม่ว่าจะเป็น กิจวัตรกิจกรรมนะคะทางกายทางวาจาทางใจนะคะการเป็นต้นบุญต้นแบบในการที่ให้การรักษาศีลนะคะเจริญสมาธิภาวนานะคะจะเป็น ศีลสมาธิปัญญานะคะท่านก็เป็นต้นบุญต้นแบบในการที่ได้ฝึกฝนอบรมบ่ม กายของท่านนะคะวาจาของท่านใจของท่านจนมีความ ศักดิ์สิทธิ์นะคะต้องบอกว่าพระภิกษุที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยก็จะมีญาติโยมมีอุปถากอุปถัมภ์นะคะด้วยคุณความดีที่มีอยู่ในตัวของแต่ละรูปแต่ละท่านแต่ละองค์นั่นเองนะคะค่ะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะต้องขอบคุณพระสุปฏิปันโนนะคะพระภิกษุสงฆ์ที่ได้สละชีวิตนะคะอุทิศชีวิตเลยทีเดียวว่าเรื่องของความสุขทางโลกความสะดวกสบายนะคะเป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืนนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำให้พ้นทุกข์ได้นะคะจึงได้เข้าสู่เส้นทางธรรมนะคะค่ะก็ย้อนกลับมานะคะก็ขอกราบเรียนเชิญนะคะกุลบุตรนะคะว่าช่วงนี้นะคะก็อยากจะกราบเรียนเชิญท่านกุลบุตร หรือผู้ชายแท้ๆนะคะต้องผู้ชายแท้ๆด้วยนะคะที่มีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะแล้วมีความปรารถนาที่จะพัฒนาศักยภาพของตนเองนะคะแล้วก็จะได้ตอบแทนพระคุณบิดามารดาผู้มีพระคุณนะคะแล้วก็จะได้มีโอกาสที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยนะคะก็เรียนเชิญได้ อุปสมบทนะคะในช่วงเวลานาทีนี้ตาม วัดใกล้บ้านของท่านนะคะหรือวัดที่ท่านคุ้นเคยนะคะหรือวัดที่มีครูบาอาจารย์ที่ท่านมีศรัทธาเลื่อมใสนะคะก็ไปขอให้ท่านได้เป็นพระ อุปัชฌาย์หรือไม่ก็ขอ ในการที่จะทำพิธีกรรมขอความเมตตาท่านนะคะที่จะให้ท่านให้ข้อชี้แนะให้ความแนะนำนะคะในการที่จะได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์นะคะถึงแม้ว่าในช่วงเวลานี้นะคะจะเป็นช่วงเวลาของโควิดนะคะที่ไปตรงไหนทุกหย่อมย่านะคะก็ก็เป็นการที่เราจะต้องทำ ตามมาตรการนะคะ social distancing ของการจัดระยะห่างนะคะแต่การที่เราห่างก็ก็ทำให้คือปกติแล้ววัฒนธรรมชาวพุทธเรานะคะก็จะไม่ถูกเนื้อต้องตัวไม่สวนเสเฮฮาคือเราก็ต้องมีความสำรวมอยู่แล้วดังนั้นการจัดระยะห่างหนึ่งเมตรนี่เป็นเรื่องปกติธรรมดาของพระภิกษุสามเณรอยู่แล้วนะคะค่ะก็ขอกราบเรียนเชิญนะคะที่ศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมานะคะในวันที่สิบ เจ็ดนะคะวันเสาร์ที่สิบเจ็ดเดือนกรกฎาคมนี้นะคะก็จะมีพิธี อุปสมบทนะคะธรรมทายาทนะคะจำนวนหกท่านนะคะที่ อุโบสถนะคะที่ศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมาตำบลธงชัยเหนืออำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาของเรานะคะมีพิธีเวียนประทักษิณในเวลา แปดนาฬิกานะคะดังนั้นก็ขอกราบเรียนเชิญนะคะคณะญาติมิตรนะคะและท่านที่ไม่มีโอกาสได้ไปร่วมงานนะคะก็ขอเชิญชวนร่วมปัจจัยนะคะเพราะว่าปัจจัยเราก็จะได้นำไปถวาย ถวายพระอุปัชฌาย์ถวายพระบวชใหม่ ได้ไปร่วมกันทำเป็นถวายภัตตาหารเพลนะคะแล้วก็ร่วมเป็นผ้าไตรจีวรนะคะสบงจีวรสังฆติสำหรับที่จะเป็นเครื่องบวชนะคะในเรื่องนี้นะคะอานิสงส์มีมากมายมหาศาลนะคะแต่ว่าวันนี้รายการโลกสีขาวก็หมดเวลาลงอีกแล้วนะคะถ้าอย่างไรนะคะพรุ่งนี้ก็ขอเรียนเชิญนะคะทุกๆวันนะคะจันทร์ถึงวัน เสาร์นะคะ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะคะก็จะมีโอกาสได้มาพูดคุยกันนะคะดิฉันกาญจนาตันสุวรรณรัตน์นะคะจากศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมาและโรงเรียนตะวันชัยวิทยานะคะก็จะกลับมาพูดคุยนำเรียนเรื่องราวในโลกสีขาวนี้นะคะเรื่องราวที่เราจะได้มีหัวใจที่ตรงกันนะคะเราคือพุทธศาสนิกชนที่จะร่วมกันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาเพื่อให้เป็นมรดกให้กับลูกหลานของเราให้สมกับที่บรรพชนของเราได้สละเลือดเนื้อและชีวิตให้พระพุทธศาสนาสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะค่ะวันนี้นะคะก็ อยากจะฝากไว้ในเรื่องของการที่เราจะต้องมาช่วยกันดูแลนะคะอย่างเช่น พระปฐมบรมราชโองการนะคะของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะมหาราชเนี่ยซึ่งเป็น พระ ปฐมบรมราชวงศ์จักรีนะคะพระองค์ก็ได้ได้กล่าวถึง การที่ท่านได้ขึ้นครองราชย์เนี่ยท่านใช้คำว่า ตั้งใจจะอุปถัมภกยอยกพระพุทธศาสนาป้องกันขอบขันธเสมารักษาประชาชนและมนตรีนะคะดังนั้นเรามาช่วยกันสืบทอดยอยกพระพุทธศาสนาไว้เป็นมรดกให้กับลูกหลานของเรานะคะให้ได้เป็นเนื้อนาบุญนะคะเพื่อที่เราเองเราจะได้มีโอกาสพัฒนาศักยภาพของตนเองมีโอกาสในการที่จะเรียนรู้เรื่องราวของหลักธรรมคำสอนและที่สำคัญก็คือจะได้ออกแบบชีวิตของเราในวันพรุ่งนี้ เดือนหน้านี้และก็รวมถึงชาติหน้านี้นะคะค่ะสำหรับวันนี้กราบอนุโมทนาบุญและกราบสวัสดีค่ะ